ดูคอมเมนต์นี้ค่ะ ทำตัวเองทั้งนั้น คนอื่นเขานอกใจกันเขายอมรับ ขอโทษสังคม สักพักเรื่องก็เงียบแต่นางไม่จา ทำตัวเองทั้งนั้น คนรอบข้างก็ปากดีไม่จบสักที แบบนี้จะโทษใคร ขออนุญาตชี้แจงนะคะ เมื่อวานน้องแหม่มโพสต์เกี่ยวกับพี่แพรวนะคะ เกี่ยวกับเอื้อยว่า ลาวเป็นแม่ญิงเก่งเนาะ ถ้าแม่นเป็นหนูน่ะ คงสิตกไปโดนแล้ว ประมาณนี้นะคะ หนูโพสต์เมื่อวานนี้ ก็โพสต์ในเชิงแบบทำนองแบบว่า ลาวเก่งน่ะแหม ลาวเจอดราม่าอิหยังลาวก็สู้ ลาวก็ฝ่าฟัน ลาวก็หัวหมุนคุ้นสุขไปผู้เดียวจั่งซี้แหม บ่รู้ว่าอิหยังต่างๆ นานา ลาวก็แบกรับผู้เดียวจั่งซี้ หนูยอมลาวที่ลาวแบบบริหารชีวิตลาวได้ดี แล้วก็เก่ง การงานการเงินทุกอย่างก็เก่ง เก่งไปเบิด หนูยอมรับเอื้อยนะคะ หนูก็เลยได้โพสต์เมื่อวานนี้ แล้วก็มีคอมเมนต์นี่แหละค่ะ คอมเมนต์ที่น้องแหม่มอ่านเมื่อกี้นี้นะคะ ขออนุญาตชี้แจงในพื้นที่ ณ ตรงนี้นะคะ ก็มันก็เป็นเฟซบุ๊ก มันก็เป็นของสาธารณะเนาะ ลาวก็คงสิเห็นนั่นล่ะ ลาวก็คงสิบ่มักเนาะ อันนี้ก็บ่จักนำลาว แต่ว่าลาวก็มาคอมเมนต์น้องแหม่มนะคะ น้องแหม่มจะขอบอกเลยนะคะว่า เฮ็ดตัวเองทั้งนั้น คนอื่นเขานอกใจกัน เขาขอโทษยอมรับสังคม ขอโทษด้วยค่ะ เอื้อยหนูขอโทษไปตั้งแต่แรกแล้ว ขอโทษยอมรับไปแต่แรกแล้ว ทั้งครอบครัวเพิ่นก็ได้ขอโทษไปเรียบร้อยแล้ว ในเรื่องครอบครัวเพิ่น เพิ่นก็ขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เฮ็ดตัวเองทั้งนั้น คนเฮาบ่มีผู้ใดบ่ผิดพลาดในชีวิตดอกค่ะ ตั้งแต่ผู้เว้าให้หมู่เขาอยู่นี่นำบ่ หนูบอกเลย ส่ำใดล่ะคะประวัติ เขียนประวัติมาติล่ะค่ะ สิอ่านให้นะคะ ก็อยากรู้คือกันว่าดีส่ำใดนะคะ จั่งมาเว้าให้ผู้อื่นนะคะ เนาะ คนรอบข้างก็ปากดีว่าซั่น ปากดีในเชิงนี้หมายถึงว่า หนูด่าไผ หนูด่าเจ้าบ่ ข้อยด่าเจ้าติปากดี คือจั่งข้อยย้องแต่เอื้อยข้อย คือจั่งข้อยชื่นชมแต่เอื้อยข้อย คือจั่งข้อยปกป้องแต่เอื้อยข้อย แต่กี้ก็บ่ได้เป็นดอกค่ะ แต่เกิดเรื่องดราม่าใหม่ๆ ข้อยก็อยู่ซื่อของข้อย ข้อยก็เบิ่งไป เบิ่งไป จนมันหนักเข้าหนักเข้า เกือบ 2 ปี ลิโตนลาว ข้อยลิโตนเอื้อยเจ้าของ ถามว่าหนูปกป้องลาวได้ส่ำใดบ่ หนูก็บ่ได้ปกป้องลาวได้ส่ำใดดอก หนูก็เป็นคนคนหนึ่งตัวน้อยๆ คนด่ามาเป็นร้อย หนูผู้เดียว หนูสิตั้งรับไหวบ่ แต่หนูก็เป็นเกราะให้ได้อยู่ ถึงสิเป็นฮั้วน้อยๆ บ่แม่นกำแพงปูน ถึงสิเป็นฮั้วไม้ไผ่ แต่บางเทื่อข้อยก็สามารถ กันเศษไม้เศษไหลให้ลาวได้อยู่เล็กๆน้อยๆ ก็ย้อนว่าหยัง ย้อนว่าลิโตนเอื้อย แล้วก็ยอมรับว่าลาวเก่งอีหลี สำหรับแม่ญิง สำหรับคนคนหนึ่งที่บริหารชีวิตได้ดีขนาดนี้ แล้วก็เจอร้อยแปดพันประการปัญหา ลาวก็ยังสู้ ลาวก็ยังเก่ง คำว่าปากดีนี่คือ หนูไปตีหัวเดอะด็อก ด่าแม่เจ๊กทางใดคะ หนูคือจั่งบ่ทันได้ด่าเลย ถ้าหนูด่านี่บ่แฮงกว่านี้อีก คำว่าปากดีหนูก็บ่เคยได้ด่าเจ้าเลย ข้อยก็บ่ได้ด่าเจ้า แล้วก็บ่ได้ด่าไผ ไม่ได้ด่าใครนะคะ แค่อยู่ในพื้นที่ที่สามารถให้กำลังใจเอื้อยได้เล็กๆน้อยๆ อย่าใช้คำว่าปกป้องดอกค่ะ ใช้คำว่าเห็นใจซะ หนูปกป้องเอื้อยบ่ได้ดอก หนูเห็นใจ หนูลิโตน ก็แค่นั้นล่ะค่ะ ความสงสาร ปากดี คนรอบข้างก็ปากดี แต่กี้ก็บ่ได้ปากดีปานใดเด้ค่ะ แต่ก่อนก็ซื่อๆ คือว่านั่นล่ะ บ่ได้ปากดี แต่เจอหลายๆ ทีเข้า เคยได้ยินเพลงนี้อยู่บ่ ของเอื้อยจ๊ะอาสยาม นิสัยของฉันเปลี่ยนไปตามสันดานของเธอ นั่นล่ะ อยากเห็นเขาในมุมมองใด ในด้านใด กะแซะมาด้านนั้น ก็ว่ามาด้านนั้นโลด และสิได้เห็นเขาในมุมมองนั้น ในส่วนที่เป็นอยู่ ณ ตอนนี้ บ่จบสักที บ่จบบ่สิ้น เอื้อยหนูลาวจบโดนละเด้ ต่างฝ่าย หัวหน้าใหญ่ทั้งสองทาง เพิ่นก็จบเรียบร้อยแล้ว อันที่บ่จบก็คือ ขาตั๊กแตนแมงพงมา เข้าใจบ่คะ ขาตั๊กแตนแมงพงมา กองแตก ยามเขาย่างดรัมเมเยอร์โรงเรียนเห็นอยู่บ่ กองแตก แตกตึง แตกตึงน่ะ นั่นล่ะค่ะ ถ้าเก่งจริงก็อย่าพูดให้กันสิคะ ปล่อยให้เอื้อยข้อยเฮ็ดงานตามสบาย แม่นลาวสิเฮ็ดหยังก็อย่าโพสต์ลงมาแขวะลาว มาโพสต์นั่นโพสต์นี่ให้เพิ่นติล่ะ อย่ามาคอมเมนต์เสียๆหายๆติล่ะ เฮ็ดได้บ่ล่ะคะ ถ้าเจ้าเฮ็ดได้กรุณาไปบอกทุกคนที่เพิ่นบ่ฮัก ที่เพิ่นบ่แพง ที่เพิ่นบ่เข้าใจ ที่เพิ่นบ่ให้โอกาส ที่เพิ่นบ่ให้อภัย ก็จักอภัยเรื่องหยังดอก เอื้อยข้อยลาวก็คือจั่งบ่ได้ไปขอข้าวเฮือนไผกิน ลาวก็คือจั่งเฮ็ดงานของลาวไป นอกจากคนที่เพิ่นฮักเพิ่นแพงแค่นั้น เพิ่นซัพพอร์ต เพิ่นดูแลเอื้อย ถ้าเฮ็ดได้ก็บอกแหน่เด้อค่ะ ฝากบอก รบกวนบอกแหน่ ไม่จบไม่สิ้นสักที คันเฮ็ดได้แสดงว่าเจ้าดีมากเลย แบบนี้จะโทษไผ เพิ่นว่า บ่ได้โทษไผดอกค่ะ เอื้อยข้อยลาวเฮ็ดหยังลาวกล้าเฮ็ดกล้ายอมรับอยู่แล้ว ใจแมนอยู่แล้ว เขาเป็นผู้หญิงแต่เขาใจผู้ชาย เนาะยาย คือสิเข้าใจแล้วเนาะ นั่นล่ะ เป็นหยังคือได้เว้า เป็นหยังคือได้ว่า บ่ได้ด่าไผเด้ แค่ออกมาเป็นส่วนหนึ่งให้กำลังใจเอื้อย แค่นั้น บ่ได้มีหยังหลายดอก แค่อยากบอกซื่อๆ ว่า คันเจ้าบอกเขาเจ้าเซาเว้าได้ เซาคอมเมนต์แนวเสียๆ หายๆ โยนนั่นโยนนี่ให้เอื้อยข้อยได้ เฮ็ดแหน่เด้อค่ะ ไม่จบสักที เพิ่นว่า สิได้จบตอนที่เอื้อยบอกนี่ล่ะค่ะ เนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ เข้าใจตรงกันนะคะ